การแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคล่ารุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 8 ปีที่ 31 ประจำปี 2563 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ณ ยิมเทศบาลเมืองทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช เกมการแข่งขันในวันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศค่ะ วันที่ 16 ธันวาคมนะคะ ในประเภททีมชายค่ะ โรงเรียนนวมินทราจุทิศมัชฌิมจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ลงสนามพบกับแชมป์เก่า โรงเรียนอัสสัมชัญจากกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งผลการแข่งขันนะคะ ก็เป็นทางมัชฌิมค่ะ ที่สามารถเอาชนะไปได้ 3-1 เซต 25-19 25-23 21-25 และ 25-20 ค่ะ คว้าแชมป์ไปครองเป็นสมัยที่ 3 นะคะ ซึ่งเคยทำได้เมื่อปี 2558 และ 2559 และก็ยังเป็นทีมชายที่คว้าแชมป์มากที่สุดค่ะ ส่วนในประเภททีมหญิงนะคะ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 จากจังหวัดนนทบุรีค่ะ แชมป์เก่า ลงสนามพบกับโรงเรียนชุมชนป้อมเพชรจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งกีฬานครนนท์วิทยา 6 ค่ะ ก็สามารถเอาชนะไปได้ 3-0 เซต 25-15 25-9 และ 25-17 ค่ะ ป้องกันแชมป์เป็นสมัยที่ 5 ติดต่อกัน ซึ่งนับตั้งแต่ปี 2559 2560 2561 2562 และปีล่าสุดคือ 2563 พร้อมกับสถิติคว้าแชมป์มากที่สุดในประเภททีมหญิงค่ะ
บอลแรกไม่ดีนะคะ ป้อมเพชร
สำหรับในพิธีปิดการแข่งขันนะคะ นายทรงชัย วงศ์วัชรดำรงค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสงก็มาเป็นประธานในพิธีปิดและก็มอบรางวัลให้กับนักกีฬานะคะ โดยมีนายสุภชัยลักเล้งค่ะ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองทุ่งสงกล่าวรายงาน
ขอเสียงปรบมือนะคะ ท่านผู้อำนวยการช่วงนี้วงสูงเลยค่ะ
สรุปผลการจัดอันดับนะคะ ในประเภททีมชายอันดับที่ 3 ร่วมค่ะ โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี และโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมจากจังหวัดสระบุรีค่ะ รับเงินรางวัล 10,000 บาท โรงเรียนอัสสัมชัญจากกรุงเทพนะคะ อันดับที่ 2 ค่ะ รับเงินรางวัล 20,000 บาท และอันดับที่ 1 นะคะ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมจากจังหวัดนครสวรรค์ รับเงินรางวัล 40,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทานค่ะ ส่วนในประเภททีมหญิงนะคะ อันดับที่ 3 ร่วมค่ะ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการและวิทยาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ พร้อมด้วยโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์จิงหาเสนีนะคะ จากกรุงเทพมหานคร รับเงินรางวัล 10,000 บาท อันดับที่ 2 ค่ะ โรงเรียนชุมชนป้อมเพชรจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับเงินรางวัล 20,000 บาท และแชมป์นะคะ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 จากจังหวัดนนทบุรี รับเงินรางวัล 40,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทานค่ะ สำหรับรางวัลบุคคลยอดเยี่ยมนะคะ ประเภททีมหญิงค่ะ นักกีฬายอดเยี่ยมได้แก่สุชานันท์แน่นอุดรค่ะ จากกีฬานครนนท์วิทยา 6 ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมนะคะ ก็คืออาจารย์กิติเดชอาวิชัยจากกีฬานครนนท์วิทยา 6 ค่ะ ประเภททีมชายนะคะ นักกีฬายอดเยี่ยมค่ะ เบนจามินใจดีจากนวมินทราชูทิศมัชฌิม และผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมนะคะ อาจารย์สันเพชรพันค้าจากนวมินทราชูทิศมัชฌิมค่ะ
เลขาธิการสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
อย่างสม่ำเสมอจน พิสูจน์ได้เห็นในการ
ต้อง ขอบคุณทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ สปอนเซอร์โดยเฉพาะไทยเบฟนะครับเอสโคล่า ที่ ให้ความไว้วางใจทางเทศบาลเมืองทุ่งสงให้ได้จัดการแข่งขันทั้งระดับชิงแชมป์ภาคใต้และระดับประเทศนะครับซึ่งวันนี้ได้จบลงไปด้วยความสำเร็จนะครับตามวัตถุประสงค์ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคในเรื่องของฝนฟ้าและก็อุทกภัยนะครับแต่เราก็สามารถจัดการแข่งขันได้ตลอดทุกวัน นะครับไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคสำหรับ การจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับและก็สิ่งที่สำคัญที่สุด การแข่งขันครั้งนี้ เป็นรุ่นยุวชนที่สามารถที่จะ สร้างนักกีฬา ทีมชาติ ในอนาคตนะครับ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของเมืองทุ่งสงเนี่ย ในขณะที่เรา มีโควิดอยู่นะครับดังนั้นการจัดการแข่งขันครั้งนี้เราก็จะเห็นว่าจะมีการ คัดกรองอะไรต่างๆตามระบบนะครับของสาธารณสุข ดังนั้นสิ่งที่ เรียบร้อยมาดังนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะ ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายอำเภอทุ่งสงนะครับที่ให้การสนับสนุนในการแข่งขันครั้งนี้เป็นอย่างดีนะครับ และก็ขอบคุณวอลเลย์บอลสมาคมวอลเลย์บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ไว้วางใจ ให้ทางเทศบาลเมืองทุ่งสงเป็นเจ้าภาพ วิทยุการบินชิงแชมป์ประเทศไทย ในเดือนมีนานะครับดังนั้นก็ขอเชิญชวน พี่น้องนะครับ ในอำเภอทุ่งสงและจังหวัดนครศรีธรรมราชและอำเภอใกล้เคียงนะครับว่าเรามาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในนามของภาคใต้ นะครับโดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชที่จะได้รับความไว้วางใจในการจัดการแข่งขัน ระดับรุ่น 12 ปีนะครับซึ่งสามารถที่จะวางรากฐานในเรื่องของการกีฬาได้เป็นอย่างดีนะครับดังนั้น พ่อแม่พี่น้องมาช่วยเป็นกำลังใจให้ลูกหลานด้วย ในเดือนมีนาที่จะถึงในปีหน้านะครับ